สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้แอดก็มีคลิปน่ารักน่ารักมิตรภาพวอลเลย์บอล ระหว่างตู้เย็นและน้องๆ U21 ไทยมาฝากค่ะ ที่ก็รวมแก๊งกันนั่งจับเข่าคุยกันเรียกได้ว่า คุยกันแบบดูสนิทสนมเหมือนกับสนิทกันมาตั้งนานแล้วยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ ดูคุยกันถูกคอมากๆเลย แต่ก่อนจะไปรับชมนะคะแอดขอคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะคะ และสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับศึก VTV Cup 2025 ที่เวียดนาม ซึ่งรายการนี้เนี่ยก็เป็นรายการแบบกระชับมิตรนะคะ ในส่วนของแชมป์รายการนี้ก็เป็นทางสโมสรจากรัสเซียนะคะที่สามารถป้องกันแชมป์ไว้ได้ค่ะ ในส่วนของทีมเวียดนามนะคะทีมของตู้เย็นเนี่ยก็คว้ารองแชมป์ไปครองนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะคว้าแชมป์ไปครองได้ค่ะ ก็เรียกได้ว่าแมตช์นี้เนี่ยก็เสียน้ำตากันทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ ทั้งฝ่ายที่ชนะ และก็ฝ่ายที่แพ้เลย ในขณะที่ตู้เย็นเนี่ยที่เราดูแบบรูปร่างของตู้เย็นก็คือ ดูแมนมากๆเลยเนาะก็ไม่คิดว่าตู้เย็นเนี่ยจะร้องไห้ แต่ว่าโอ้โห ตู้เย็นร้องไห้เลยนะคะแมตช์นั้น แบกทีมสุดๆทำไป 47 คะแนน และก็เป็นคนที่ตบติดบล็อก ส่งให้ทางสโมสรจากรัสเซียเนี่ย เอาชนะไปได้ค่ะ ในเซตที่ 5 นะคะ นั่นแหละค่ะ ก็น่าจะเป็นที่ตู้เย็นเนี่ยเป็นคนที่แบกความหวังของทั้งทีมไว้เนาะก็เป็นตัวแบกทีมนะคะแต่ว่าพอแบบไม่สามารถที่จะช่วยทีมชนะได้เนี่ย แล้วก็ลูกสุดท้ายก็ตบติดบล็อกทำให้เขาเนี่ยชนะคว้าแชมป์ไปครอง ก็เลยทำให้ตู้เย็นเนี่ยถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยค่ะ ร้องไห้ปล่อยโฮออกมาเลย ซึ่งก็เป็นโมเมนต์ที่หาดูได้ยากนะคะ ในส่วนตัวแอดเนี่ย แอดไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะ ไม่เคยเห็นตู้เย็นเวอร์ชั่นนี้มาก่อน เวอร์ชั่นอ่อนแอร้องไห้แบบนี้เนี่ย ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะ และคลิปนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตู้เย็นเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าไม่ใช่โมเมนต์อ่อนแอร้องไห้นะคะ แต่ว่าเป็นโมเมนต์พี่บ่าวช่างคุยค่ะ ก็ตู้เย็นคล้ายกับผู้ชายอะเนาะ ก็เลยขอแซวเล่นนิดนึงนะคะ นั่นแหละค่ะ เป็นโมเมนต์มิตรภาพวอลเลย์บอลระหว่างน้องๆ U21 ไทยกับตู้เย็นที่ได้มีการต่อบทสนทนาได้มีการแบบจับเข่าคุยกันที่แบบดูสนิทสนมกันมากๆเลย ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าคุยอะไรกัน แต่เท่าที่ดูเนี่ยดูคุยกันถูกคอนะคะ ก็เนื่องจากว่าตู้เย็นเนี่ยก็สนิทกับน้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศอยู่แล้วเนาะซึ่งน้องเฟิร์นเนี่ยก็อยู่สโมสรเดียวกันกับตู้เย็นในเวียดนามเนาะก็เลยแบบสนิทกับน้องเฟิร์นอยู่แล้ว ก็อาจจะมีการพูดคุย ถามไถ่ถึงน้องเฟิร์นด้วยก็ได้ หรือก็อาจจะคุยกันในเรื่องของเกมการแข่งขัน อะไรประมาณนี้นะคะ ก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าตู้เย็นคุยอะไรกับน้องๆ คงไม่ได้จะจีบสาวไทยนะคะ หยอกหยอกค่ะหยอกหยอก นี่แหละค่ะ มิตรภาพวอลเลย์บอล ในสนามเนี่ยก็สู้กันอย่างเต็มที่สุดความสามารถเลย ถึงแม้ว่าน้องๆชุดนี้จะไม่ได้เจอกับตู้เย็นเนาะแต่ว่าเราก็เจอกับ U21 เวียดนาม และเราก็คว้าอันดับ 5 มาครอง ส่วน U21 เวียดนามเนี่ยก็คว้าอันดับ 6 ไปครองค่ะ ตู้เย็นก็ทำหน้าที่เป็นเจ้าบ้านที่ดีนะคะ ก็พูดคุยทักทายนะคะกับน้องๆ U21 ไทยก็ดูน่ารักดีค่ะ ก็เป็นอีกโมเมนต์หนึ่งนะคะที่น่ารักดี และนี่ก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักมิตรภาพวอลเลย์บอลที่แอดหยิบยกนำมาฝากทุกท่านในคลิปนี้ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะคะ ไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ